อารียา เมตายา สู่การเป็นอารียา เมตายา เล่มหนึ่ง บทที่ 65 และ 66 ความธรรมดา เดี๋ยวค่ะทีมเสียงโคฮารุเรียก ฝากระบอกปิดไม่สนิท เดี๋ยวฉันจะปิดให้ใหม่นะคะ โคฮารุเดินมายืนอยู่ตรงหน้าผมพร้อมกับเอื้อมมืออ้อมไปข้างหลัง เพื่อปิดฝากระบอกไม้ให้เรียบร้อย ที่จริงผมคิดว่าจะฝากไว้กับเธอก่อน แต่ก็ช่างมันเถอะ มันไม่ได้หนักอะไร ให้มันติดไปกับตัวคุณไว้น่ะดีแล้วค่ะ โคฮารุตอบสิ่งที่ได้ยินจากความคิด ผมจึงใช้จังหวะนี้เอามือทั้งสองข้างโอบกอดร่างของเธอไว้ ผมรักคุณครับ ผมพูดกับเธอเบาๆ ฉันก็รักคุณค่ะ ฉันจะอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลานะ เธอกระซิบพร้อมกับกอดผมแน่น ครับ ผมรู้สึกได้ถึงความอาลัยอาวรณ์ของเธอ เธอกอดผมแน่นจนผมรู้สึกว่าเธอไม่อยากจะปล่อยมือออกจากตัวผม คงได้เวลาแล้วล่ะ ไคเอินพูดขึ้น หลังจากที่ผมรู้สึก จากที่รู้สึกว่าผมกับโคฮารุอยู่ในท่านั้นนานพอสมควรแล้ว ผมลาก่อนและทุกคนอีกครั้ง แล้วก็มุ่งหน้าตรงไปที่บันได ผมหันกลับไปมองดูทุกคนเป็นระยะระยะ แต่ก็ยังคงเห็นพวกเขายืนโบกมือลาผมอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับมีอะไรเป็นพิเศษ บันไดทางขึ้นสู่สถานที่แห่งนี้ทำจากหินแกรนิตขนาดใหญ่ ดูจากขนาดแล้วแต่ละก้อนน่าจะหนักหลายตัน มันถูกนำมาวางเรียงราย ซ้อนๆกันขึ้นไป โดยผิวด้านบนของมันถูกสลักเป็นชั้นบันไดเล็กๆ ขนาดพอดีกับการก้าวเดินของคนปกติ บันไดนี้มีความกว้างประมาณ 2 เมตร ขอบกันตกถูกสลักเป็นลวดลายของพืชพันธุ์นานาชนิดไว้อย่างวิจิตรบรรจง ตลอดทางขึ้นทั้งสองข้างมีดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม ทุกต้นเหมือนถูกจัดวางไว้อย่างตั้งใจ พืชพันธุ์ดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ดูแล้วมีความสมบูรณ์มาก เพราะว่ากิ่งก้านของมันดูอวบอิ่มเปล่งเปล่าเปล่ง สีสันและกลีบดอกไม้ถูกจัดจ้านสดใส ถึงแม้ว่าสวนแห่งนี้ไม่ได้ถูกจัดวางเป็นแนว เป็นแถวเป็นแนวเหมือนกับสวนดอกไม้ทั่วๆไป แต่ก็ดูมีจังหวะจะโคนถึงสูงมีต่ำ มีอ่อนมีแก่ แล้วยังตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แดดกำลังทอแสงลงมา ก็ยิ่งดูเป็นภาพที่งดงาม บันไดนี้ทอดยาวขึ้นไปตามความชันของภูเขา ผมเดินผ่านช่วงแรกก็เป็นสวน ผมเดินผ่านช่วงแรกก็เป็นสวน ดอกไม้มาแล้ว ระยะทางช่วงแรกน่าจะประมาณ 200-300 เมตร เท่าที่ประเมินความสูง ทั้งหมด ผมน่าจะอยู่แค่เชิงเขาเท่านั้น ถัดจากช่วงแรกที่เป็นสวนดอกไม้ก็เข้าสู่เขตที่เป็นป่า ภาพบันไดหินที่หายเข้าไปในท่ามกลางต้นไม้ขนาดใหญ่ สูงชะลูด ซึ่งตั้งแต่ต้นน่าจะมีอายุหลายพันปีหรือกว่านั้น ทำให้ผมนึกถึงเสา วิหารโรมันที่เรียงรายเป็น ท่อนๆ เป็นแท่งๆ ท่อนๆ ทันทีที่เดินเข้าไปในนั้น ผมก็รู้สึกถึง ความเย็นและความชื้นของอากาศ ผมใช้เวลาเดินในช่วงของป่านี้ราวๆ 1 ชั่วโมง จึงพ้นออกมาจากมาพบกับเขาเรียกว่าภูมิประเทศ ที่มีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าบนเขาสูง เมื่อมองขึ้นไปด้านบน คำนวณคร่าวๆ ก็น่าจะยังเหลือระยะทางอีกประมาณ1 ใน 4ของที่เดินมาทั้งหมด ผมจึงมีโอกาสนี้หยุดพัก เมื่อมองสำรวจรอบๆ และมองลงไปด้านล่าง ผมสามารถเห็นทัศนียภาพของเมืองทั้งเมืองได้อย่างชัดเจน มองไปได้ไกลจนสุดลูกหูลูกตา ด้านบนมีลมพัดค่อนข้างแรงและอากาศก็ค่อนข้างเย็น ยินดีต้อนรับครับ เสียงหนึ่งดังขึ้น มาจากด้านหลังของผม ผมรีบหันไปตามเสียงนั้นทันที เจ้าของเสียงนั้นคือผู้ชายรูปร่างสูงโปร่งโล่ง สวมเสื้อคลุมตัวยาวเกือบถึงพื้น สวมหมวกทรงกรวยมียอดแหลมๆ เนื้อผ้า ทั้งเสื้อคลุมและหมวกมีลักษณะ แววๆ มีสีทองอร่ามไปทั้งตัว มีอัญมณีเม็ดใหญ่ประดับอยู่ที่ กลางหน้าผาก และที่คอจนถึงหน้าอกอยู่หลายเม็ด เขามีหน้าตาหล่อ จมูกโด่ง ผมสีดำ หยักโศก ยาว ย้อย ลงมาด้านข้าง ดูจากวัยเมื่อเทียบกับคนที่โลกของผม เขาก็น่าจะอายุประมาณสัก 30 ปี แต่ถ้าให้เดาจากเทคนิคการดูอายุจากคนบนโลกนี้ เขาก็น่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 700,000 ปีแล้วแน่นอน เพราะหางคิ้วของเขายาวลงมา ข้างเล็กน้อย เมื่อประเมินจากการแต่งตัวแล้วชายคนนี้ก็ต้องมีบุคลิกภาพเป็นพิเศษ มากๆ ด้วยผม ไม่ทันสังเกตว่าเขามายืนอยู่ตรง นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะตอนนี้ขึ้นมาไม่มีใคร ไม่ได้เห็นใคร ไม่มีใคร และไม่มีที่ตรงไหนให้หลบเลย เพราะมันเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆ สวัสดีครับ คุณเป็นใครครับ ผมถามเพราะรู้สึกว่าการแต่งกายของเขาดูพิเศษกว่าคน ทุกคนที่เคยเจอมา ผมชื่อรูทอม ผมคือคนที่ คุณต้องมาพบนั่นแหละครับ เขาตอบ นี่ท่านคือรูปธรรมชั้นสูงของผมต้องมาพบอย่างนั้นหรือครับ ทำไมหรือครับ เขาถามกลับ ผมคิดว่าผมจะต้องมาพบกับท่านในแบบที่เป็นพิธีรีตองมากกว่าเสียอีก เขาพูด อย่างไรหรือครับ เขาถาม คือผมจินตนาการว่าจะต้องเข้าพบท่านในวิหารใหญ่นั้น โดยที่ท่านจะนั่ง รอผมบนบัลลังก์ของท่าน อะไรทำนองนั้นล่ะครับ ฮ่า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  แบบการเข้าพบพระราชาอย่างนั้นล่ะหรือ เขาพูดกึ่งหัวเราะ คุณรู้สึกผิดหวังอะสิ ที่ไม่เหมือนกับที่คุณคิดไว้ เขาถาม เปล่าครับ แค่ผิดคาดเท่านั้น ผมตอบ เป็นอย่างไรบ้างครับ อ๋อ ผมหมายถึงประสบการณ์บนโลกใบนี้ เขาถามขึ้นพร้อมกับเดินมายืนข้างๆผม แล้วมองลงไปเมืองที่อยู่ด้านล่าง เป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ ผมตอบ คุณชอบไหม เขาถามต่อ ผมว่ามันเกินกว่าคำว่า ชอบเสียอีกนะครับ อะไรบ้างล่ะ ถ้าถามว่าอะไรบ้าง ผมว่าทุกๆอย่างนั่นแหละครับ ผมว่ามันสมบูรณ์แบบจนหาที่ติไม่ได้ ถึงแม้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่จะดูเรียบง่ายไม่ซับซ้อนอะไร แต่มันก็สมบูรณ์ในแบบที่มันสมควรจะเป็นครับ ผมตอบ ในสายตาของคุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่ที่จริงมันได้ผ่านขบวนการคัดกรองจนรอบด้าน พิจารณาถึงผลได้ผลเสียในทุกมิติของสังคมตั้งแต่ระดับล่างสุดจนถึงระดับบนสุด มีการคำนวณด้วยค่าตัวแปรทุกอย่างตั้งแต่กายภาพไปจนถึงพลังงาน จนถึงรูปแบบท้ายที่สุดที่ดูเหมือนเป็นความธรรมดาอย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ เขาพูด นักปราชญ์ที่ได้ชื่อว่ารอบรู้ที่สุด ฉลาดที่สุด มีขบวนการคิดที่ซับซ้อนที่สุด ที่เคยดำรงชีวิตอยู่บนโลกของคุณ ท้ายที่สุดทุกคนก็ล้วนแต่กลับมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้ทั้งนั้น เขาอธิบาย บทที่ 66 ความเหลื่อมล้ำครับ ผมยอมรับในสิ่งที่ท่านพูด ในสิ่งที่ท่านกำลังจะพูดถึงนี้ครับ แต่ผมขออนุญาตถามคำถามเกี่ยวกับตัวท่านสักหน่อยจะได้ไหมครับ ได้สิ ถามมาได้เลย เขาตอบ ผมยอมรับว่าระบบสังคมของที่นี่เขาเข้าขั้นสมบูรณ์แบบ ไร้ซึ่งปัญหาอันเกิดจากการดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างสิ้นเชิง แต่ผม ก็ยังมีข้อข้องใจอยู่นิดนึง หลังจากที่ผมได้มาพบกับท่าน สังคมแบบนี้ ที่จริงน่าจะไม่มีการแบ่งชนชั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งชนชั้นที่ผู้ปกครอง อย่างพวกท่านกับชนชั้นแรงงานอย่างคนที่มาต้อนรับผมในหลายๆวันที่ผ่านมา ในมุมมองของผมตอนนี้คือท่านที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ ชนชั้นผู้ปกครองมีคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกับพวกเขามาก พวกเขาทำงานหนักอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆที่ไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าในยามค่ำคืน แต่เมื่อเทียบกับที่นี่พวกท่านอาศัยอยู่ในอาคารที่ใหญ่โต องอาจ สว่างไสวไปด้วยแสงไฟในตอนกลางคืน แพรวพราวระยิบระยับไปทั่วทองคำและอัญมณีในตอนกลางวัน สิ่งนี้ในความเข้าใจของผมคือความเหลื่อมล้ำซึ่งไม่น่าจะมีในสังคมที่อุดมคติจากจินตนาการที่ผมเคยคิดฝันไว้หรือเปล่าครับ ผมถามแบบ แบกรับแบกสู้ ถ้าคิดบนฐานความคิดที่คุณเคยเป็นอยู่เดิม ภาพที่คุณกำลังเห็นนี้ต้องยอมรับว่าใช่ นี่คือความเหลื่อมล้ำทางสังคม ซึ่งระบบฐานคิด ของพวกคุณคือทุกคนตั้งอยู่บนความไม่รู้ คือไม่รู้ว่าตัวเองนั้นมีสิทธิมากเพียงใด มีคุณค่าให้ตัวเองมากแค่ไหน ไม่รู้แม้กระทั่งหน้าที่ของตัวเองว่า จะต้องทำ อะไร เมื่อมีความไม่รู้จึงเกิดขบวนการที่เรียกว่าคนที่รู้มากกว่าเอาเปรียบคนที่รู้น้อยกว่า ถ้าคุณไปถามพลเมืองทุกคนของที่นี่ว่าเขารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันเหนื่อยยากมากกว่า เขาก็จะบอกคุณ ว่าเขารู้สึกดีทุกอย่าง พวกเขาล้วนตระหนักรู้ว่ารู้ใน แรงจูงใจที่ผลักดันให้เขาทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น คำว่าแรงจูงใจอาจจะไม่ค่อยตรงกับความหมายที่แท้จริงสักเท่าไหร่ ที่จริงมันน่าจะเรียกถึงสิ่งที่กำหนดให้เขาทำต่างๆด้วยความเต็มใจมากกว่า เพราะแรงจูงใจนั้นบางครั้งก็ไม่ได้เกิดด้วยความเต็มใจ สรุปง่ายๆคือ ถึงแม้ว่าภาพที่คุณเห็นนั้นจะเป็นความเหลื่อมล้ำ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากขบวนการแห่งการเอาเปรียบ ในทางกลับกัน มันกลับ เกิดขึ้นจากการตระหนักรู้คุณค่าที่เขาเหล่านั้นมีและเป็นมากกว่า วันหนึ่ง ถ้าคุณเกิดค้นพบว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมีคุณค่ากับตัวเองอย่างมาก และคุณค่านั้นก็ส่งผ่านไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย คุณจะอยากทำมันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย นี่คือความแตกต่างที่ผมพยายามอธิบาย ส่วนที่ว่าทำไมพวกเราถึงได้มีชีวิตที่ดูหรูหราฟุ่มเฟือยนั้น สิ่งนี้คุณได้ตัดสินใจมา จากมุมมองและฐานคิดของคุณอีกเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นที่นี่ล้วนแล้วแต่มีเหตุมีผลที่สมควรจะเป็น ไม่ได้มีไว้เพื่อบ่งบอกถึงฐานะอย่างที่คุณเข้าใจ นับตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์ของผม ผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่ทำจากทองคำของ พวกนี้ เพราะว่าผมมีฐานะเหนือกว่าใครๆ เส้นใยที่ทำจากทองคำนี้มีคุณสมบัติเป็นสื่อที่ดีที่สุดสำหรับการมีความสัมพันธ์ระหว่างจิตและพลังงานอื่นๆในจักรวาล ดังนั้นชุดที่คุณเห็นอยู่นี้คืออุปกรณ์ที่ใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงของผม ที่จริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการ จอบหรือเสียมของชาวนาชาวไร่เลยแม้แต่น้อย การที่ผมอาศัยอยู่ในอาคารที่สร้างขึ้นจากทองคำที่ แพรว พลิ้วแพรวระยิบระยับอย่างนี้ ความระยิบระยับของมันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามหรือเพื่อให้มันดูหรูหราแต่อย่างใด เราจำเป็นต้องทำให้ผิวโลหะพวกนี้มีมุมหักเหให้มากที่สุด เพื่อให้คุณสมบัติในการเป็นสื่อกลางของมันมี ความสมบูรณ์ที่สุด เนื่องจากนี้พวกเรายังใช้วัตถุ ธาตุจำพวกอัญมณีต่างๆชนิดต่างๆ มัน ขัดแต่ ให้เกิดเหลี่ยมมุมแล้วนำไป ติดตั้ง ในจุดต่างๆที่เหมาะสม เพื่อให้เกิด การแรงปฏิกิริยาและสุดท้ายการที่ พวกเรา ต้องมาอยู่ที่สูงแบบนี้ก็เพื่อ ให้การรับและส่งข้อมูลไปยังจักรวาลทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดก็เท่านั้นเอง ในอดีตมีคนจำนวนไม่น้อยที่เคยมีโอกาสมาสัมผัสกับสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะมาด้วยญาณหยั่งรู้หรือการท่องเที่ยวด้วยกระแสจิต เมื่อเข้ามาให้เห็นแล้วนำไปบันทึกหรือบอกเล่าให้คนอื่นฟังโดยไม่เข้าใจถึงเหตุผลแล้วเอามันมาเลียนแบบด้วยระบบฐานคิดของตัวเองคือระบบฐานคิดแห่งการมีอำนาจเหนือการเอาเปรียบมันจึงปรากฏออกมาในรูปแบบของปราสาทราชวังและวัดวาอารามต่างๆที่อยู่บนโลกของคุณและมันก็กลายเป็นเครื่อง บ่งบอกสถานภาพไปซึ่งมันแตกต่างกับที่นี่อย่างสิ้นเชิง อย่างนี้เองหรือครับผมต้องขออภัยด้วยครับที่เข้าใจผิดผมพูดหากคุณหายเหนื่อยแล้ว ขอเชิญคุณขึ้นไปยังที่ทำการของเราครับ เขาเชิญ ครับครับ ผมหายเหนื่อยแล้วครับ ในขบวนการผลิตเสื้อผ้าอาภรณ์และอัญมณีต่างๆเหล่านี้ พวกเราต้องใช้ศิลปินที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญอย่างหัตถศิลป์เป็นคนช่วยทำให้ ซึ่งพวกเราแค่กำหนดรูปแบบคร่าวๆตามประโยชน์ที่เราต้องการใช้สอย เช่น อัญมณีเม็ดใหญ่ๆนี้ใช้เจียระไนเป็นกี่เหลี่ยมมุมที่หน้าด้านหน้า และใช้มุมทั้งหมดรวมศูนย์เข้ามาเป็นจุดเดียวกันในด้านหลัง เหตุที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เกิดการเหวี่ยงนำของพลังงานที่กระจัดกระจายเข้าสู่จุดศูนย์กลางได้ง่าย ส่วนรูปแบบและการตกแต่งประดับประดาอื่นๆ ผมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขา เขาสามารถจินตนาการสร้างสรรค์ตัวเรือนและอัญมณีพวกนี้ให้มันวิจิตรพิสดารอย่างไรก็ได้ เราเพียงแค่เป็นคนกำหนดที่ตั้งของมัน เช่น เม็ดนี้จะต้องอยู่ที่กลางหน้าผาก หรือเม็ดนี้จะต้องอยู่ตรงกลางหน้าอก เป็นต้น ดังนั้นเวลาที่คุณเห็นอัญมณีที่วิจิตรงดงามเหล่านี้ จึงเห็นเป็นเครื่องประดับมากกว่าที่จะเป็นเครื่องมือหรือเครื่องจักร เขาอธิบายเพิ่มเติมระหว่างที่เดินขึ้นเข้าสู่อาคารหลังใหญ่ ส่วนโครงสร้างของตัวอาคารและหลังคายอดเหลี่ยมที่แพรวๆนี้ พวกเราเพียงกำหนดให้เขาหุ้มมันด้วยทองคำที่มีรอยหยักให้มากที่สุด หรือแค่ทำให้มันหักไปหักมาเท่านั้น เพราะนั้นก็เท่ากับว่ามันสามารถทำงานได้แล้ว แต่เนื่องจากพวกสถาปนิกมีความประสงค์จะทำให้มันมีความสวยงาม เขาจึงสร้างเป็นรูปทรง 12 เหลี่ยมบ้าง เป็น 24 เหลี่ยมบ้าง ตามแต่พวกเขาจะจินตนาการขึ้นมา และนอกจากนั้นเขาเหล่านั้นต้องมีการประติมากรก็ยังช่วยกันรังสรรค์ลวดลายเพื่อให้ผู้ที่มาเยือนเกิดความประทับใจ ผลลัพธ์ที่ได้จึงเกิดออกมาเป็นศิลปะที่ดูวิจิตรบรรจงอย่างที่เห็น หลังจากที่ศิลปินและสถาปนิกสร้างอาคารนี้เสร็จ พวกเขาก็อาศัยอยู่ที่เมืองนี้สืบมาจนถึงปัจจุบัน เขาเสริม อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เมืองนี้ถึงได้เป็นที่รวมของศิลปินทุกๆสาขา เพราะพวกเขามาสร้างอาคารหลังนี้นี่เอง ผมพูด ใช่ คุณเข้าใจถูกแล้ว อาคารแห่งนี้มีอายุสักเท่าไหร่ครับ ผมถาม ผมไม่รู้ผมไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้ รู้แค่ว่ามันมีมาก่อนที่โลกของคุณจะมีมนุษย์ไปอยู่เสียอีก โอ้โห เหลือเชื่อมากเลยครับ ผมรู้สึก เหมือนกับว่ามันเพิ่งสร้างมาใหม่ไม่นานนี้เอง พื้นหินที่ผมเดินดูเหมือน ไม่มีการสึกกร่อน จากลมและฝนเลยแม้แต่น้อย มันเป็น เรื่องที่คุณภาพของสิ่งแวดล้อมครับ โลกใบนี้แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่เริ่มสร้าง ไม่เคยมีแผ่นดินไหว ไม่เคยมีพายุฟ้าคะนอง ไม่เคยมีฟ้าผ่า ไม่เคยมีน้ำท่วม คุณภาพของน้ำและอากาศก็ไม่เคยมีสิ่งที่เป็นภัยคุกคามต่อวัตถุทุกชนิด ไม่มีกรด ไม่มีสารเคมีใดๆ ทำให้เกิดการสึกกร่อน ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงดูเหมือนคงสภาพอย่างที่มันเป็นตั้งแต่แรก เขาอธิบายพร้อมพาขึ้นไปเรื่อยๆ อ๋อ ท่านรู้ทองครับ ผมสนใจเรื่องของการเดินทางระหว่างโลกของเราทั้งสองล่ะครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ผมถามขณะที่ก้าวขึ้นบันไดอย่างช้าๆ ในแง่ไหนล่ะครับ ผมจะได้ไม่ปิดบังคุณสักเรื่อง เพียงแต่ต้องระบุสักหน่อยว่าคุณอยากรู้ตรงไหนส่วนไหน อ๋อ ผมรู้แล้วว่าคุณสามารถเดินทางไประหว่างโลกนี้กับโลกของผมได้ด้วยประตูที่มีอยู่ถึง 360 ประตู ผมอยากรู้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับว่าใครเป็นคนสร้างประตูพวกนี้ไว้ แล้วมันทำงานอย่างไร ทำไมมันถึงสามารถทำให้ระยะทางนี้ไกลมาก ขนาดนี้สั้นเหลือแค่นิด เพียงสลัดนิ้วเท่านั้นครับ ได้ครับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาพอสมควร เอาไว้ผมพาคุณไปถึงที่พำนักของผมแล้วค่อยนั่งคุยกันดีกว่าไหมครับ เขาตอบได้ครับ ท่านรุทร พาผมเดินขึ้นมาจนถึงบันไดขั้นสุดท้ายก่อนที่เขา ไปในบริเวณอาคารด้านหน้าของประตูทางเข้ามีระเบียงขนาดใหญ่ พื้นของลานและตัวอาคารทั้งหมดทำด้วยหินแกรนิตขนาดใหญ่ วางเรียงซ้อนกันอย่างแนบสนิท พื้นด้านหน้าที่ถูกขัดแต่งจนเงาเป็นมันแลดูสะอาดสะอ้าน เมื่อมองจากลานนี้ลงไปสามารถมองเห็นเมืองได้ทั้งเมือง ตรงนี้คือลานสำคัญสำหรับต้อนรับแขกครับ หรือจะเรียกว่าเป็นลานอเนกประสงค์ก็ได้ เพราะเราจะใช้สำหรับการต้อนรับผู้ที่เดินทางมา ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมผู้นำหรือมาจากเมืองอื่นๆ หรือคนที่เอา บุตรธิดามาฝากไว้เรียนรู้สัจธรรม รวมทั้งแขกที่เป็นแบบคุณ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีใครอยู่เลยนะครับ ดูเงียบๆ ผมตั้งข้อสังเกต ใช่ครับ เมื่อก่อนที่นี่ก็จะมีแต่เราที่เป็นช่างเทคนิคจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มีแขกมาเยือนแบบนี้ ทั้งสองข้างลานด้านบนนี้ก็จะเต็มไปด้วยรูปธรรมที่มาคอยต้อนรับที่นี่เคยมีรูปธรรมช่างเทคนิคพำนับอยู่มากกว่า 1,062 รูปธรรม แล้วตอนนี้พวกเขาไปไหนกันหมดแล้วล่ะครับ ไปปฏิบัติภารกิจที่ดาวโลกของคุณ ตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่2รูปธรรมสุดท้าย ซึ่งเขาทั้งสองก็ต้องเดินทางไปเหมือนกันในวันรุ่งพรุ่งขึ้นนะผม ใช่ว่าในวัน ก็หมายถึงว่าวันพรุ่งนี้นี่เองนะครับผม ตอนนี้เราทั้งสองอยู่ที่ไหน ผมถาม สองรูปธรรมนี้ยังไม่เคยเดินทางด้วยประตูเชื่อมระหว่างดาวโลกเลยสักครั้งเดียว แต่ด้วยภารกิจที่มีมากเสียจนจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรบุคคลที่มีอยู่ทั้งหมด วันนี้พวกเขาจึงออกไปทดสอบการบินเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะบินจริงในวันพรุ่งนี้ อ๋อ ก่อนที่ผมจะขึ้นมา ผมเห็นอยู่เหมือนกันครับว่ามียานบินลอยขึ้นจากยอดอาคารนี้สองลำ นั่นแหละครับ นี่ถ้าที่แห่งนี้ไม่จำเป็นต้องมีใครประจำการอยู่เลย ผมก็ต้องไปเช่นกัน ฟังจากที่ท่านพูดแล้ว สถานการณ์ที่โลกของผมน่ากลัวเลวร้ายมากใช่ไหมครับ เขานิ่งเงียบไม่มีคำพูดใดๆ ผมได้ยินจากผู้มาต้อนรับครับ อยู่เหมือนกันครับว่ามันเข้าขั้นวิกฤต ผมพูดขึ้นหลังจากที่อยู่ในความเงียบได้สักพัก แล้วเด็กนักเรียนล่ะครับ ใครจะดูแลพวกเขาหากไม่มีใครอยู่ ผมถามเพราะนึกขึ้นได้มาว่าที่นี่เป็นโรงเรียนด้วย ไม่มีครับ ที่นี่ไม่มีนักเรียนใหม่มานานพอสมควรแล้ว และนี่คือสัญญาณที่บอกว่าโลกของคุณอยู่ในเชิงวิกฤตมานานแล้วเช่นกัน ไม่มีใครสามารถยกระดับจิตสำนึกให้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ได้แม้แต่คนเดียว จึงเป็นผลให้ไม่มีใครวิวัฒน์ตัวเองให้มาเกิดที่โลกใบนี้ได้ เขาตอบ หลังจากนั้นท่านรุทรก็พาผมเดินเข้าไปในอาคารเป็นครั้งแรก ทันทีที่ผ่านเข้าไปผมรู้สึกได้ถึงความเย็นอันเกิดจากความหนาของผนังแกรนิต ชั้นแรกนี้เป็นห้องโถงใหญ่ มีเสาตรงกลางขนาด ประมาณ3คนโอบเรียงรายอยู่เป็นร้อยต้น ห้องนี้ใหญ่มากและมีเพดานสูง ภายในสว่างไสวไปด้วยหลอดไฟที่ห้อยลงมาจำนวนมาก บนเพดานประดับประดาด้วยทองคำและแก้วกระจกหลากสีสัน มันไม่ใช่กระจกสีหรอกครับ มันคืออัญมณีท่านรุทรพูดขัดขึ้นจากสิ่งที่ผมคิด โอ้ มันเยอะมากขนาดนั้นนะครับ ผมอุทานด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ห้องนี้สามารถรองรับคนได้ถึง 3,000 คนพร้อมกันโดยจะใช้เป็นที่ประชุมเพื่อรับการสื่อสารจากต้นกำเนิดพร้อมๆกัน ซึ่งทุกคนที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะอยู่ในซอกใดมุมใดของห้องจะต้องได้รับการสื่อสารที่เท่าเทียมกัน ดังนั้นเพดานของห้องนี้ จึงต้องติดตั้งอัญมณีเพื่อให้การสื่อสารในทุกๆตารางนิ้วสมบูรณ์ ผมไม่อยากจะนึกเลยครับว่ามันต้องใช้อัญมณีมากขนาดไหน ผมพูดตามหลักขณะที่เขาพาผมเดินตรงเข้าไป ครับผมเดี๋ยวเราต่อบทความต่อไปกันนะผมกำลังสนุกสนานเลย ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าได้สื่อไปทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความเข้าใจไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ